แจกสูตรนะครับลดไขมันที่หน้าที่เหนียงที่คอให้เรียวๆแบบนี้เลยนะครับโดยที่ไม่ต้องทำศัลยกรรมนะครับทำยังไงฟังคลิปนี้ให้จบนะครับเดี๋ยวหมอหนึ่งอธิบายให้ฟังละเอียดเลยนะครับเพราะว่าใครที่ไม่เข้าใจคลิปนี้แล้วไปลดน้ำหนักแล้วก็ไปฉีดศัลยกรรมต่างๆนะครับคุณอาจจะเสียเงินฟรีก็ได้เพราะคุณไม่เข้าใจวิธีการสะสมไขมันและวิธีการเอาไขมันออกโดยเฉพาะในส่วนที่ยากที่สุดก็คือใบหน้านะครับดังนั้นชมให้จบนะครับสวัสดีครับผมหมอหนึ่ง Healthy Hero นะครับลดน้ำหนักครั้งสุดท้ายในชีวิตคิดถึงหมอหนึ่ง Healthy Hero นะครับมาคราวนี้เป็นเรื่องความสวยความงามบ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณผู้หญิงคุณผู้ชายเพราะว่าอะไรเวลาเราลดน้ำหนักเราก็อยากให้หน้าเราเด็กลงถูกไหมซึ่งเป็นธรรมชาติเลยเวลาน้ำหนักเราลดลงอ่ะเราจะดูเด็กขึ้นแต่บางคนเนี่ยน้ำหนักที่ลดลงเนี่ยหน้ากลับไม่เด็กลงนะครับมันเป็นเพราะอะไรนะครับมีอะไรที่ต้องโฟกัสบ้างเดี๋ยวจะแจกให้เป็นข้อๆให้เอาไปทำตามเลยนะจะได้ไม่ต้องเสียเงินศัลยกรรมนะครับเนาะแต่ก่อนอื่นนะครับตามธรรมเนียมเหมือนเดิมเลยนะครับก่อนที่เราจะไปรับความรู้ดีๆกันนะครับใครที่ยังไม่ได้กดหัวใจกดติดตามอย่าลืมกดติดตามนะหมอหนึ่งลงคลิปความรู้ดีๆเกี่ยวกับการลดน้ำหนักเนี่ยในช่วงวันอังคารพฤหัสอาทิตย์นะครับช่วงประมาณหนึ่งทุ่มสี่สิบห้านะและก็ตามธรรมเนียมนะครับขอแสดงความยินดีนะครับนะอยากให้ทุกคนที่กำลังลดน้ำหนักนะมาแสดงความยินดีกับเพื่อนๆที่เขาลดได้มันจะทำให้เราเวลาเราเห็นคนที่เขาลดได้มันจะมีกำลังใจถูกไหมหมอหนึ่งพูดทุกคลิปเลยนะครับฉะนั้นสำหรับวันนี้เนี่ยก็จะเป็นของสองท่านนี้นะครับท่านนี้เนี่ยบอกว่าทุกครั้งที่ลดน้ำหนักนะครับฟังคลิปหมอหนึ่งทุกครั้งเพื่อไม่ให้ท้อนะเพราะฉะนั้นใครที่เพิ่งเข้ามาติดตามอย่าลืมกลับไปย้อนฟังคลิปเก่าๆนะฟังทุกวันนะวันละคลิปก็ได้มันจะทำให้เราอยู่ในบรรยากาศที่เหมาะสมกับการลดน้ำหนักนะครับส่วนอีกท่านหนึ่งนะครับติดตามหมอหนึ่งมาประมาณเกือบๆสองเดือนนะครับลดไปจากเก้าสิบเอ็ดเหลือเจ็ดสิบหก สิบห้ากิโลนะไม่น้อยเลยนะครับนะเก่งมากๆนะครับปรบมือให้เพื่อนหน่อยนะครับเนาะอยากให้มองแล้วอย่าไปคิดว่าเฮ้ยทำไมเขาเก่งจังคือเขาก็ทำวิธีเดียวกับที่หมอหนึ่งสอนน่ะนะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณทำวิธีเดียวกันเดี๋ยวคุณก็ทำได้แต่คุณต้องมีความเชื่อก่อนว่าเฮ้ยคนอื่นทำได้เราก็ต้องทำได้เพราะฉะนั้นฟังคลิปบ่อยๆแล้วเราจะเริ่มว่าเออเอาวะณวันหนึ่งฟังมาหลายหมอละฟังมาหลายคลิปละวันนี้แหละจะเป็นวันที่ฉันจะต้องตั้งใจลงมือทำเนาะนะครับอ่ะคราวนี้มาดูนะครับในสิ่งที่เราจะคุยกันวันนี้ก็คือไขมันในส่วนที่เอาออกค่อนข้างยากที่สุดละคือไขมันที่หน้าที่เหนียงที่คอพวกเนี้ยสังเกตนะคนสองคนเนี่ยเวลาเราอ้วนขึ้นเนี่ยไขมันตรงเหนียงตรงนี้ก็มาถูกไหมกรอบหน้าเป็นยังไงกรอบหน้าก็จะไม่ค่อยชัดแต่พอสวยขึ้นปั๊บเป็นไงครับน้ำหนักลดเนี่ยคนเนี้ยดูจากลักษณะน่าจะลดไปได้สามสิบกิโลเลยนะอ่าเนี่ยคางชัดขึ้นโดยที่อะไรเริ่มเห็นคางโดยที่ไม่ได้ฉีดฟิลเลอร์เลยนะและกรอบหน้าที่ชัดขึ้นตรงนี้ก็ไม่ได้ฉีดโบท็อกซ์ด้วย เพราะอะไรนะครับบางคนเนี่ยเวลาจะลดน้ำหนักเนี่ยเร่งด่วนไม่รู้จะทำอะไรก็คุณหมอคะฉีด meso fat ที่หน้าได้ไหมคุณหมอคะกรามมันใหญ่ฉีดโบท็อกซ์ได้ไหมบางคนถึงขนาดจะไปทำโครงหน้าใหม่เลยทั้งๆที่จริงๆถ้าย้อนภาพกลับไปนะใครอยากรู้ว่าจริงๆเราสวยเราหล่อขนาดไหนไปเอารูปตอนที่เรากำลังเป็นวัยรุ่นมาอายุยี่สิบปลายๆเนี่ยนะครับช่วงนั้นตอนที่เรายังไม่อ้วนเนี่ยกรอบหน้าเราชัดแบบไหน เราก็สามารถกลับไปหน้าเด็กแบบนั้นได้ แต่ทุกวันนี้เนี่ยที่เราดูแก่กว่าวัยเนี่ยมันเป็นเพราะว่าเจ้าเซลล์ไขมันทุกครั้งที่มันมีการสะสมมันจะทำให้เซลล์เราแก่ขึ้น ใบหน้าเราก็เลยดูแก่ขึ้น บางคนอายุยังไม่เยอะแต่ว่าทำไมดูแบบผิวหนังเหี่ยวเคยเห็นไหมนะครับ อย่างบางคนเคยเจอหมอหนึ่งตัวจริงเนี่ยเขาจะบอกว่าทำไมหมอหนึ่งหน้าเด็กจัง ทั้งๆที่จริงๆเนี่ยอายุผมก็ไม่น้อยนะนะครับแต่สาเหตุหลักๆเลยคือเมื่อเราเข้าใจเรื่องการกินที่ถูกต้องแล้วเราลดน้ำหนักไอ้ช่วงก่อนที่หมอหนึ่ง ห้า สี่ ห้า ปีที่ผ่านมาตอนอ้วนๆหมอหนึ่งดูหน้าแก่กว่านี้อีกแต่ถ้าเราลดน้ำหนักถูกวิธีเนี่ยหน้าเรามันจะเด็กเองโดยธรรมชาตินะครับเนาะเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งไปดูเรื่องศัลยกรรมให้ดูเรื่องการลดน้ำหนักก่อนแต่สิ่งสำคัญที่สุดที่คนเราต้องเข้าใจก็คือ บางคนลดน้ำหนักแล้วใจร้อนคุณหมอคะอยากให้หน้ากับคอเนี่ยมันลดเร็วๆทำยังไงดีคุณลองนึกภาพว่าตอนที่คุณอ้วนน่ะส่วนไหนของคุณที่มักจะอ้วนก่อนตอนที่คุณน้ำหนัก ห้าสิบ หกสิบ เนี่ยใช่หน้าไหมที่อ้วนก่อนไม่ใช่นะไม่ใช่ มันจะพยายามสะสมไปทุกๆส่วนพร้อมๆกันแหละแต่ส่วนที่จะเริ่มรู้สึกว่ามันจะไปง่ายที่สุดคือลงพุงก่อนมันจะเริ่มค่อยๆลงพุงลงพุงลงพุงแล้วพอมันเริ่มสะสมไขมันในช่องท้องมันก็จะเริ่มสะสมไขมันตามใต้ผิวหนังตามมาเพราะนั้นจริงๆไขมันจริงๆที่มันสะสมเนี่ยนอกจากหนึ่งไขมันในเลือดมันจะมีสองไขมันที่อยู่ในช่องท้องซึ่งมันจะทำให้เราเนี่ยหน้าท้องใหญ่ขึ้นเนาะพุงใหญ่อะว่างั้นเถอะนะครับและอีกส่วนหนึ่งก็คือไขมันที่อยู่ใต้ผิวหนังใต้ผิวหนังอยู่ตรงไหนได้บ้างตรงท้องแขนเนี่ยพอจับท้องแขนอ่ะให้ดูชัดพอจับท้องแขนตรงเนี้ยนะบางคนที่ไขมันเยอะๆเนี่ยนะครับจะจับผิวหนังแบบนี้ไม่ได้จะจับออกมาเป็นก้อนไขมันเลยหรือบางคนนะครับตรงคางเนี่ยจะจับไม่ได้เป็นผิวหนังแบบนี้นะจะจับออกมาแล้วก็เป็นก้อนๆไขมันอันเนี้ยคือใต้ผิวหนังซึ่งถามว่ามันอันตรายไหมมันไม่อันตรายหรอกแต่มันไม่สวยเพราะส่วนที่อันตรายจริงๆมันคือที่อยู่ในช่องท้องเนาะเพราะฉะนั้นเวลาเราลดน้ำหนักเราก็ต้องเข้าใจว่าเอ้ยอย่างสมมุติว่าตอนเนี้ยตอนแรกน้ำหนักห้าสิบขึ้นไปหกสิบขึ้นไปเจ็ดสิบขึ้นไปแปดสิบไอตอนน้ำหนักแปดสิบเนี่ยพุงก็ใหญ่หน้าก็ใหญ่แล้วเวลาลดน้ำหนักนะส่วนไหนมันลดก่อนเพราะบางคนเนี่ยจะเป็นคนที่ลดน้ำหนักแล้วท้อง่ายคำว่าท้อง่ายหมายความว่าอะไรหมายความว่าตอนน้ำหนักแปดสิบนะลดน้ำหนักไปได้เหลือเจ็ดสิบนะเฮ้ยเก่งจังเลยสิบกิโลแต่พอไปส่องกระจกปั๊บคุณหมอคะท้อจังเลยค่ะเพราะว่าหน้าดูยังไม่เล็กลงเลยจริงๆมันเล็กลงไหมมันเล็กลงแต่มันไม่ทันใจเราหรอกเพราะอะไรไอตอนที่เราหน้าสวยเราน้ำหนักเท่าไหร่ ห้าสิบ ตอนเราหน้าสวยเราน้ำหนักห้าสิบแต่ตอนนี้เราลดไปสิบโลแล้วอะแต่เราไม่ดีใจนะเพราะเราคิดคาดหวังว่าตอนที่น้ำหนักเราเจ็ดสิบเราควรจะต้องสวยเหมือนตอนน้ำหนักห้าสิบมันเป็นไปได้ไหม เป็นไปไม่ได้เพราะฉะนั้นเวลาคุณลดน้ำหนักนะสิ่งที่หนึ่งที่คุณต้องเข้าใจคือความสวยงามจะมาเป็นอันดับท้ายๆเพราะตอนลดน้ำหนักร่างกายคุณอยากได้สุขภาพดีก่อนเพราะฉะนั้นไอ้สิบกิโลแรกตอนที่คุณลดไปจากแปดสิบเหลือเจ็ดสิบเนี่ยมันเป็นไขมันในช่องท้องเพราะฉะนั้นหมอหนึ่งจะบอกนักเรียนในกลุ่มลดน้ำหนัก วี ไอ พี ตลอดเนาะใครที่เรียนกับหมอหนึ่งมาจะรู้ว่าแค่สัปดาห์แรกหมอหนึ่งก็จะย้ำแล้วว่าคุณจะไม่เสียกำลังใจถ้าคุณรู้ว่าไขมันในช่วงแรกที่ออกไปจะเป็นไขมันที่อยู่ในท้องคุณเพราะฉะนั้นคุณจะเช็คว่าคุณลดน้ำหนักแล้วมันเป็นไปตามประสิทธิภาพที่ควรจะเป็นหรือเปล่าคือในช่วงหนึ่งสัปดาห์แรกคุณต้องรู้สึกว่าใส่เสื้อผ้าแล้วสบายขึ้นแค่นั้นเลยถ้าทำได้แค่นั้นถือว่าคุณเก่งมากแล้วแต่ไม่ใช่ว่าหนึ่งสัปดาห์แรกคุณคาดหวังว่าหน้าคุณจะเล็กไปเลยมันไม่ใช่ใจคุณมันจะไปก่อนแล้วเวลาลดน้ำหนักต้องประคองใจตัวเองดีๆนะครับเนาะเพราะนั้นมันอาจจะใช้เวลาหน่อยแต่ถ้ากลับไปอยู่น้ำหนักห้าสิบเหมือนเดิมคุณก็จะสวยได้ คราวนี้อีกสิ่งหนึ่งที่หมอหนึ่งอยากจะอธิบายให้ฟังก็คือ นอกจากเรื่องของน้ำหนักที่ต้องอาศัยเวลาในการลดลงแล้วเนี่ยคุณต้องทำอะไรบ้างให้ผิวหน้ามันดีขึ้นแล้วคุณเนี่ยดูหน้าเด็กกว่าวัยพูดง่ายๆคือลดน้ำหนักแล้วไขมันที่คางหายไขมันตรงแก้มหายแล้วมันไม่ย้อยอ่ะพวกนี้มันเป็นเรื่องของความแข็งแรงของเซลล์กับเป็นเรื่องของโปรตีนโอเคไหมนะครับหรือหลายๆหรือหลายๆคนที่บอกว่าพยายามกินคอลลาเจนให้ผิวมันดีอะไรพวกเนี้ยนะนะครับเพราะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดเลยคุณจะลดน้ำหนักแล้วผิวหน้าคุณดีไขมันที่หน้าที่เหนียงที่คอหายไปข้อที่หนึ่งหมอหนึ่งพูดไปแล้วนะคืออาศัยเวลานิดนึงตอนอ้วนใช้เวลาตอนผอมก็ใช้เวลา ข้อที่สองสิ่งที่จะทำให้หน้าคุณแก่สิ่งนั้นเราเรียกว่า น้ำตาลเพราะฉะนั้นลดน้ำหนักที่ดีต้องลดน้ำตาลเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณลดน้ำตาลได้นะหน้าคุณจะเด็กกว่าวัยทั้งๆที่น้ำหนักคุณอาจจะยังไม่กลับไปอยู่ในจุดที่คุณพอใจด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นเคลียร์น้ำตาลออกจากร่างกายให้ได้ง่ายที่สุดเลยก็คือน้ำตาลที่อยู่ในเครื่องดื่มเช่นน้ำอัดลมน้ำผลไม้กล่องต่างๆนะครับพวกเนี้ยเคลียร์ออกให้หมดเลยเปลี่ยนเป็นน้ำเปล่าเป็นชาที่ไม่มีน้ำตาลเป็นกาแฟดำหรือจะเป็นพวกดอกเก๊กฮวยต้มใบเตยต้มพวกนี้ได้นะครับมาจากดอกจากใบพวกนี้ได้ขอให้ไม่มีน้ำตาลบางคนก็จะถามมาหนึ่งต่อว่าคุณหมอคะแล้วใช้พวกน้ำตาลเทียมแบบนี้หน้าแก่ไหมแล้วสะสมไขมันไหมก็จะบอกว่าจริงๆก็กินได้นะไม่ได้กินไม่ได้แต่ให้กินในช่วงระหว่างวันใครที่เรียนวิธีการทำ ไอ เอฟ กับหมอหนึ่งในบทที่สิบสามในกลุ่ม วี ไอ พี ไปแล้วไปทบทวนนะจะได้รู้ว่าอะไรกินได้กินไม่ได้ส่วนคนที่เพิ่งเริ่มต้นไม่เคยทำ ไอ เอฟ มาก่อนนะครับไม่รู้ว่า ไอ เอฟ ลดน้ำหนักคืออะไรไปดูคลิปเดี๋ยวหมอหนึ่งทิ้งลิงก์ไว้ให้เพิ่มเติมนะครับว่าคลิปเกี่ยวกับการลดน้ำหนักแบบ ไอ เอฟ มันทำยังไงเนาะแต่คนที่รู้จักการทำ ไอ เอฟ แล้วเนี่ยบอกเลยว่าพวกสารให้ความหวานเนี่ยกินในระหว่างวันพอได้แต่นานๆกินทีเพราะอะไรรู้ไหมนอกจากน้ำตาลจริงๆแล้วเนี่ยพวกสารให้ความหวานมันทำให้ลิ้นเราติดหวานและณวันหนึ่งคุณไปอยู่ในจุดที่อยากกินหวานมากๆลิ้นมันติดหวานแล้วมันไม่มีน้ำตาลเทียมคุณจะไปเอาน้ำตาลจริงมาใช้มันจะทำให้คุณหิวน้ำตาลมันจะทำให้คุณโหยแป้งเนาะนะครับเพราะฉะนั้นน้ำตาลเนี่ยถ้าเป็นไปได้เนี่ยพยายามตัดออกไปเลยและอีกข้อหนึ่งคือข้อเสียของน้ำตาลรู้ไหมคืออะไร น้ำตาลเนี่ยเวลามันไปเกาะกับโปรตีนแล้วมันจะทำให้โปรตีนเสียสภาพบางคนถ้านึกภาพไม่ออกนะครับมันถึงจะบอกว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่มีน้ำตาลในร่างกายเยอะมันจะไปเกาะตามกล้ามเนื้อทำให้กล้ามเนื้อคุณเสื่อมมันจะไปเกาะตามเซลล์ต่างๆทำให้เซลล์ต่างๆคุณเสื่อมเพราะนั้นถามว่าน่าจะแก่ไหมแก่อยู่แล้วเพราะนั้นอาหารอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นน้ำตาลผสมกับโปรตีนอันนั้นจะเป็นอาหารที่ไม่ดี คนนึกไม่ออกวันหนึ่งยกตัวอย่างเลยนะไข่พะโล้ ไข่เป็นโปรตีนใช่ไหมเวลาเขาทำไข่พะโล้เขาทำไงเขาเอาลงไปเคี่ยวในน้ำตาลถูกไหมเพราะนั้นถามว่ามันอร่อยไหมมันอร่อยแต่ไอ้โปรตีนจากไข่อันนั้นน่ะมันเสียสภาพไปแล้วเพราะอะไรเพราะน้ำตาลที่ไปเกาะที่โปรตีนมันจะเสียสภาพเวลาที่มีน้ำตาลในร่างกายเยอะเซลล์คุณมันจะเสื่อมสภาพเนาะเพราะฉะนั้นตัดน้ำตาลออกให้ได้แล้วหน้าคุณจะไม่ไม่แก่เวลาลดน้ำหนักแล้วหน้าคุณจะเด็กเร็วนะครับถัดมาอีกข้อหนึ่งข้อนี้สำคัญมากเวลาที่ลดน้ำหนักแล้วอยากให้หน้าเด็กอยากให้ไขมันที่หน้าลดลงไวๆนะครับคุณจะต้องทานสิ่งที่เรียกว่า โปรตีน ให้เพียงพอคำว่าเพียงพอคือถ้าใครเรียนกับหมอหนึ่งอยู่ในกลุ่ม วี ไอ พี ไปทวนบทที่สามจะได้รู้ว่าโปรตีนน้ำหนักเท่านี้กินเท่าไหร่เผื่อใครจะไม่ได้ส่วนคนที่เริ่มต้นลดน้ำหนักยังนับโปรตีนไม่เป็นให้ keyword เลยคำเดียวคือคำว่าอิ่มถ้าคุณไม่ได้มีปัญหาเกี่ยวกับโรคไตหรือว่าโปรตีนรั่วในปัสสาวะคุณกินโปรตีนได้กินให้อิ่มได้เลยนะครับเพราะคนเราไม่สามารถกินโปรตีนเยอะจนไตวายได้เพราะอะไรเพราะว่าร่างกายเรามีกลไกในการปกป้องตัวเองคือเมื่อไหร่ก็ตามที่เราอิ่มแสดงว่าร่างกายมันดูดซึมได้เท่านั้นแหละนะครับเนาะเพราะฉะนั้นโปรตีนกินให้อิ่มบางคนก็ถามโปรตีนได้แก่อะไรบ้างคะคุณหมอก็ได้แก่เนื้อสัตว์นมไข่ถั่วต่างๆเต้าหู้นะเทมเป้พวกเนี้ยถั่วหมักนะครับนะพวกนี้เป็นโปรตีนหมดเลยก็สลับกินทั้งโปรตีนจากสัตว์บ้างจากพืชบ้างเพราะในโปรตีนต่างๆเหล่านั้นก็จะมีพวกคอลลาจงคอลลาเจนอะไรพวกเนี้ยซึ่งมันก็ทำให้ผิวหน้าคุณเนี่ยดูเด็กได้พูดง่ายๆก็คือมันจะไม่ย้อยเพราะเวลาที่เราอายุเยอะขึ้นนะครับพวกคอลลาเจนตามผิวหนังต่างๆมันก็จะเสื่อมสภาพไปตามกาลเวลา โอเคไหมหรือที่บางคนเขาชอบไปฉีดฟิลลงฟิลเลอร์เพื่อทำให้มันเต่งตึงอ่ะพวกเนี้ยถ้าคุณกินสารอาหารครบถ้วนคุณก็หน้าเด็กได้เหมือนกันนะครับเนาะอันนี้คือข้อที่สามเพราะนั้นหลักๆเลยถ้าอยากให้หน้าเราเรียวเหนียงเราหายหน้าเราไม่แก่ข้อที่หนึ่งลดน้ำหนักแต่ต้องอาศัยเวลานิดนึงไม่ใช่ว่าน้ำหนักลดจากแปดสิบเหลือเจ็ดสิบแล้วหน้าจะเรียวเลยมันจะต้องกลับไปอยู่ในจุดที่เหมาะสมก่อนหน้าคุณถึงจะเห็นโครงหน้าชัดข้อที่สองตัดน้ำตาลออกให้ได้แต่ถ้ามันเป็นน้ำตาลที่มากับอาหารที่เราไม่สามารถที่จะควบคุมได้ไม่เป็นไรเวลาคุณไปสั่งอาหารเนี่ยใครที่เรียนลดน้ำหนักกับหมอหนึ่งจะรู้ว่าเราไม่ต้องทำอาหารกินเองถูกไหมเราซื้อกินก็ได้แต่ถ้าคุณไปซื้อแล้วเขาทำสดๆอ่ะคุณบอกเขาเลยว่าข้อที่หนึ่งไม่ใส่น้ำตาลเดี๋ยวมาปรุงเองข้อที่สองไม่ใส่ชูรสแต่ถ้ามันเป็นอาหารที่ทำมาแล้วล่ะครับคุณหมอบางทีเขาไปกินในโรงอาหารแล้วเป็นอาหารตักอ่ะตามสั่งสามอย่างสี่สิบ สี่อย่างห้าสิบอะไรอย่างเงี้ย ให้พยายามเลือกอาหารที่มีน้ำเนี่ยน้อยๆหรือถ้าเขาตักน้ำราดมาให้เนี่ยให้กินส่วนน้ำราดน้อยๆบางคนกินส้มตำไก่ย่างเจ้าส้มตำเนี่ยไอตัวที่มันเป็นน้ำส้มตำบางคนชอบเอาข้าวเหนียวจุ่มๆแล้วก็จิ้มแล้วก็กินตรงนั้นน่ะทั้งชูรสทั้ง น้ำตาลเยอะมากน้ำตาลในนั้นน้ำตาลปี๊บในนั้นก็ทำให้คุณอ้วนทำให้เซลล์คุณแก่ชูรสในนั้นก็ทำให้ตัวคุณบวมน้ำหนักคุณก็ขึ้นพอเห็นภาพไหมนะครับเนาะเพราะฉะนั้นสามข้อนี้สำคัญมากๆนะครับส่วนอื่นๆที่ยังช่วยให้คุณลดน้ำหนักได้อีกมีเรื่องอะไรอีกมีเรื่องการทำ ไอ เอฟ ถูกไหมมีเรื่องการออกกำลังกายนะครับมีเรื่องสารอาหารเกี่ยวกับไขมันพวกนี้หมอหนึ่งเคยพูดไว้ในคลิปอื่นๆไปสามารถไล่ดูในคลิปได้อีกนะเดี๋ยวหมอหนึ่งจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับแต่สามข้อนี้สำคัญมากๆที่จะทำให้คุณเนี่ยเข้าใจว่าทำยังไงหน้าถึงจะเรียวอ๋อมันใช้เวลาแบบนี้นี่เองและสารอาหารอะไรบ้างที่จะทำให้เซลล์คุณไม่แก่หน้าคุณไม่แก่หน้าคุณเด็กตลอดเลยโอเคไหมนะครับเนาะเพราะนั้นก็หวังว่าจะเข้าใจมากขึ้นนะแล้วโปรตีนก็เป็นอีกตัวหนึ่งด้วยที่สำคัญซึ่งจริงๆไอ้เจ้าคอลลาเจนที่กินกินกันมันก็คือโปรตีนนั่นแหละนะครับอ่ะเพราะนั้นก็ย้อนกลับมาก็ขอแสดงความยินดีกับเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะนะครับใครที่เข้ามาแล้วมาติดตามหมอหนึ่งแล้วก็อยากให้เข้ามาฟังบ่อยๆเวลาเราเห็นคนลดน้ำหนักได้เราก็จะมีกำลังใจมากขึ้นว่าเฮ้ยวิธีเดียวกันที่หมอหนึ่งสอนเพื่อนลดได้ตั้งเยอะเนี่ยเราก็น่าจะลดได้เหมือนกันนะครับส่วนใครที่อยากลดน้ำหนักในกลุ่ม วี ไอ พี ถามมาหลายคลิปมากๆแล้วว่าเข้ากลุ่มยังไงบางคนเพิ่งมาติดตามคลิปที่แล้วแล้วอยากเข้ากลุ่มแบบเพื่อนๆด้วยนะเนี่ยเพื่อนที่เขาเพิ่งเข้ากลุ่มไปเป็นไงแต่ละคนนะครับคนนี้อยู่ในกลุ่ม วี ไอ พี ลดน้ำหนักจากหนึ่งร้อยสิบเหลือหกสิบแปดอ่ะ ร้อยสิบนะถ้าวิธีที่คนหนักเป็นร้อยน่ะเขาผอมได้อะเขาออกกำลังกายหนักหรอไม่หนักแต่เขาปรับตามเนี่ยพีระมิดความผอมไงปรับสารอาหารก่อนสัปดาห์แรกน้ำหนักก็เริ่มลดแล้วหุยมีกำลังใจมีกำลังใจปั๊บอยากทำต่อถูกไหมโปรตีนกินยังไงครับคุณหมอหุยกินแบบนี้แล้วอิ่มจังเลยหุยรู้สึกดีทำไมวิธีนี้ง่ายจังค่อยไปฝึกไปเรื่อยๆแล้วแป้งลดยังไงโอเคไหมก็ค่อยๆปรับไปทีละนิดทีละนิดแบบนี้นะเนี่ยลดจากหนึ่งร้อยสิบเหลือหกสิบแปดแล้วนะใช้เวลาหนึ่งปีทุกวันนี้ก็ยังไงก็ยังผอมอยู่เลยนะครับส่วนอีกคนนึงคนนี้เนี่ยติดปัญหาว่าลดน้ำหนักมาบางทีบางคนฟังหมอหนึ่งมาแล้วนะแต่ว่าลดน้ำหนักไปได้เองแล้วด้วยไปติดปัญหาอยู่ step ที่สี่คือปัญหาน้ำหนักนิ่งแล้วแก้ผิดวิธีแก้เท่าไหร่ก็ไม่ลงนะคนนี้ก็เลยสมัครมาเรียนกับผมในกลุ่ม วี ไอ พี คุณน้ำเนี่ยเรียนไปถึงบทที่ห้าในกลุ่มเรียน วี ไอ พี จะมีบทเรียนทั้งหมดยี่สิบเอ็ดบทหลักนะยี่สิบเอ็ดบทนี้ทำไมผมต้องซอยให้เยอะๆแบบนี้ด้วยบอกเลยว่าปัญหาของคนลดน้ำหนักส่วนใหญ่ที่ไม่ได้เริ่มต้นลงมือทำเพราะไม่รู้จะทำอะไรก่อนคุณหมอคะฟังคุณหมอเสร็จปั๊บพีระมิดมีห้าขั้นตอนค่ะบางคนก็ไปทำออกกำลังกายก่อนบางคนก็ไปทำ ไอ เอฟ ก่อนสุดท้ายมันมั่วเพราะฉะนั้นเอางี้แล้วกันนะครับแก้ปัญหาให้หมอหนึ่งซอยมาให้เลยว่าในแต่ละวันคุณต้องทำอะไรบ้างวันที่หนึ่งปรับแบบนี้นะครับเตรียมตัวแบบนี้นะวันที่สองปรับเรื่องเครื่องดื่มแบบนี้นะวันที่สามปรับโปรตีนแบบนี้นะกินอิ่มแล้วลดแป้งแบบนี้นะพอออกไปหาซื้ออาหารเองอ่านฉลากแบบนี้นะเห็นภาพไหมค่อยๆไปทีละนิดแล้วคุณจะประสบความสำเร็จเพราะอะไรเพราะพอปรับไปเสร็จปั๊บร่างกายเกิดปัญหาบทถัดไปคอยช่วยแก้ละเนี่ยอย่างคุณน้ำเนี่ยติดอยู่ปัญหาเรื่องน้ำหนักนิ่งเรียนไปถึงบทที่ห้าแล้วก็เป็นไงครับห้าวันที่ทำมาเสื้อผ้าหลวมแล้วดีใจมากเสื้อผ้าหลวมน้ำหนักค้างมาแสนนานก็เป็นไงก็ลดได้แล้วจากที่น้ำหนักค้างมานานมากโอเคป่ะนะครับเนาะเพราะนั้นในกลุ่มเรียนก็จะมีให้คุณครบเลยว่าปัญหาอะไรที่เป็นเรื่องของการลดน้ำหนักนะหมอหนึ่งมีสอนจนครบนะครับลดน้ำหนักสามเดือนผลเลือดปกติไม่ต้องใช้ยาแล้วโดยเฉพาะคนที่เป็นความดันเป็นเบาหวานแล้วเพิ่งมาเป็นไม่นานมากนะหมอหนึ่งบอกเลยว่าใช้เวลาไม่นานกลับไปสุขภาพดีด้วยโดยเฉพาะบางคนที่ไขมันพอกตับอ่ะนะอย่าปล่อยให้มันเป็นแบบนั้นนานๆไขมันพอกตับเป็นนานๆเนี่ยไม่ดีนะตับจะอักเสบนะครับอย่างคนนี้เนี่ยไขมันสะสมในเลือดเนี่ยหนึ่งร้อยแปดสิบสามไตรกลีเซอไรด์เหลือร้อยเดียวใช้เวลาแค่สามเดือนเองไปเจาะเลือดปั๊บหมอที่ตรวจอีกทีตกใจทำไมผอมลงทำไมสุขภาพดีขึ้นขนาดนี้และคนเราเนี่ยเวลาที่คุณผอมลง เอช ดี แอล หรือไอ้ที่เรียกว่าไขมันดีเดี๋ยวมันสูงเองตามธรรมชาติแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณอ้วนนะต่อให้กินอาหารเสริมหรือกินอะไรนะยังไงก็ไม่เพิ่มหรอกนะครับเมื่อคุณผอมลงเดี๋ยว เอช ดี แอล มันจะสูงเองตามธรรมชาติเนาะซึ่งในกลุ่มเนี่ยบอกแล้วในแต่ละบทก็จะมีเทคนิคที่หมอหนึ่งไม่เคยเอามาพูดที่ไหนนะครับเพราะคุณจำเป็นจะต้องใช้เวลาในการเรียนนิดนึงนะแต่ถ้าคุณฟังคลิปที่อยู่ใน YouTube หรือว่าอยู่ใน Facebook TikTok แบบเนี้ยได้อะคุณเรียนกับหมอหนึ่งได้แน่นอนนะครับเพราะสังเกตว่าผมไม่ได้มีศัพท์อะไรทางการแพทย์ถูกไหมในแต่ละบทก็จะมีความรู้สอดแทรกให้เอาไปปรับใช้ได้ทันทีแล้วก็มีกำลังใจแทรกให้อยู่อย่างเงี้ยอยู่เรื่อยๆแต่ในกลุ่มเรียนเนี่ยมันจะเป็นเทคนิคเฉพาะของหมอหนึ่งเองที่หมอหนึ่งเรียงไว้ให้แล้วอย่างอันเนี้ยก็เป็นวิธีการนับโปรตีนนะครับว่าน้ำหนักเท่านี้ควรกินโปรตีนเท่าไหร่โรคประจำตัวแบบนี้ต้องปรับโปรตีนยังไงบ้างโดยที่อาหารที่คุณกินเนี่ยไม่จำเป็นต้องกินอาหารเสริมไม่จำเป็นต้องซื้ออาหารคลีนคุณสามารถใช้อาหารที่อยู่ในชีวิตประจำวันอาหารตามร้านอาหารตามสั่งอาหารตามที่ทำงานของคุณสามารถใช้อาหารเหล่านั้นได้แต่คุณจะเข้าใจว่าอ๋อโปรตีนเนื้อสัตว์นมไข่ถั่วเต้าหู้เลือกแบบนี้นี่เองใช้น้ำหนักแบบนี้มื้อนี้ฉันควรกินขนาดปริมาณเท่านี้นี่เองและคำถามยอดฮิตคือหมอหนึ่งมีเมนูให้ไหมคะ ผมไม่มีเมนูให้นะครับ แล้วผมจะไม่ให้เด็ดขาดเลยเพราะว่าอะไร เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่หมอหนึ่งให้เมนูคุณไป คุณเอาไปกินตามโดยที่คุณอาจจะไม่ชอบเมนูที่หมอหนึ่งมอบให้ก็ได้นะ แล้วคุณก็ไม่แล้วคุณก็ผอมลง เสร็จปั๊บวันดีคืนดีหมอหนึ่งไม่ได้อยู่ช่วยคุณแล้ว เสร็จปั๊บเกิดอะไรขึ้นครับอ้าวแล้วใครจะจัดอาหารให้ฉันก็กลับไปอ้วนเหมือนเดิมสิ ถูกไหมแต่สิ่งที่ผมจะทำให้ในคอร์สจะไม่ใช่แบบนั้น สิ่งที่ผมจะทำคือผมจะสอนให้คุณจัดอาหารให้ตัวเองเป็น เพื่อที่จะได้มีชีวิตที่มีความสุขกับการลดน้ำหนักไปตลอดชีวิต คุณจะได้กินในสิ่งที่คุณชอบ โอเคไหม แต่ละคนชอบกินไม่เหมือนกันนี่ถูกไหมนะครับ เพราะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเข้าใจเรื่องสารอาหาร ผมจะสอนคุณเลยว่ามื้อเช้าถ้าคุณชอบกินแบบนี้คุณนับโปรตีนยังไง คุณก็นึกเลยเฮ้ยวันนี้เช้าอยากกินไก่ อ๋อหมอหนึ่งสอนว่าน้ำหนักเท่านี้มื้อเช้ากินไก่ปริมาณประมาณเท่านี้ที่เหลือคุณไปคิดเมนูได้เลย คุณจะอยากกินกะเพราไก่ คุณอยากจะกินไก่กระเทียม คุณอยากจะกินต้มไก่ แล้วแต่คุณเลย เมื่อคุณเข้าใจวัตถุดิบ คุณไม่จำเป็นต้องพึ่งสูตรตารางเมนูอาหารอะไรที่เขาแชร์กันตามเน็ตอีกต่อไป เพราะมันไม่ได้ผลหรอก วิธีที่ได้ผลคือคุณต้องจัดอาหารเป็นนะครับเนาะ แล้วก็นี่คนนี้นะครับ บอกว่าดูโพสต์ที่หมอหนึ่งแชร์มีตัวเองอยู่ใต้โพสต์ด้วย ตอนนั้นเข้าคอร์สไปสามเดือนนะครับ ลดไปสิบเอ็ดโล ถามว่าแล้วโยโย่ไหม ผ่านไปครบหนึ่งปี อีกไม่กี่วันจะครบหนึ่งปีแล้ว ลดไปรวมสิบเก้าโล แสดงว่ายิ่งลดเป็นไง ผอมลงเรื่อยๆ หนึ่งปีแล้วยังไม่อ้วนเลย เพราะอะไร เพราะคุณทำตามพีระมิดความผอมที่หมอหนึ่งสอนนะครับเนาะ คิดว่าพอใจแล้วกับน้ำหนักตอนนี้ มีหลุดกินขนมนิดหน่อย ออกกำลังกายวันละนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็ยังผอม ก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุขกับการลดน้ำหนัก แล้วก็ขอบคุณหมอหนึ่งมากๆที่เป็น Healthy Hero ให้แข็งแรงแล้วก็กลับมาสวยอีกครั้งนะครับเนาะ อ่ะ นอกจากนั้น นอกจากที่หมอหนึ่งสอนเกี่ยวเรื่องสารอาหาร เรื่องแป้งโปรตีนไขมันใยอาหารเครื่องดื่มต่างๆ การอ่านฉลากสำคัญมากนะ อาหารเนี่ยส่วนใหญ่นะอุตสาหกรรมอาหารมักจะชอบติดว่าอาหารนี้ดีต่อสุขภาพ คนก็มักจะเข้าใจว่าดีต่อการลดน้ำหนัก จริงๆเนี่ยป้ายสุขภาพไม่ได้ดีต่อการลดน้ำหนักเสมอไป คุณต้องอ่านฉลากโภชนาการให้เป็น หมอหนึ่งมีตัวอย่างให้เกือบร้อยอันเลย นั่งเรียนเลย เอาให้ตาเปียกตาแฉะเลย แต่มันใช้ได้ตลอดชีวิต โดยเฉพาะการที่คุณต้องไปซื้ออาหารให้ลูก ต้องไปซื้ออาหารให้คนในครอบครัวให้พ่อให้แม่นะครับ มันจะมีประโยชน์กับคุณมากๆ เพราะอะไร คุณเลือกถูกสุขภาพในคนในครอบครัวคุณก็ดีนะครับเนาะนะ แล้วก็เรื่องของการทำ ไอ เอฟ step ที่สองถูกไหม ไม่ต้องกังวลนะ ผมว่าหนึ่งมีตัวอย่าง เพราะหมอหนึ่งมีนักเรียนมากกว่า สองหมื่น คน มีครบทุกสาขาอาชีพ ทำงานไม่เป็นเวลาสุดๆ เช่นอะไร หมอพยาบาลที่เขาเข้าเวรเป็นกะ แปด ชั่วโมงเนี่ยก็มี คนที่ทำงานกลางคืน สลับกลางวันนอนก็มี ทำงานประจำทั่วไปเลยนะครับ ก็มี ใช้ชีวิตปกติเลยก็มี เพราะฉะนั้นหมอหนึ่งจะมีตัวอย่างให้เยอะเลยนะครับ ให้คุณเอาไปลองดูว่าคุณใช้ชีวิตประมาณไหน แล้วก็ลองปรับตาม แต่ไม่ต้องกังวลว่าตัวเองจะปรับไม่ได้ ถ้าสมมติไม่มั่นใจส่งท้ายบทแต่ละบทเนี่ยหมอหนึ่งจะมีโพสต์ให้ถามคำถาม เรียนจบบทไหนแล้วไม่มั่นใจว่าตัวเองเข้าใจไหม หรืออยากให้หมอหนึ่งช่วยจัดอะไรให้ พิมพ์คำถามมา ผมจะเข้าไปตอบคำถามคุณด้วยตัวเอง จนกว่าคุณจะได้น้ำหนักที่พอใจนะครับเนาะ เนี่ยอันนี้อีกคนหนึ่งนะ คนนี้ติดปัญหาเรื่องของน้ำหนักนิ่งเหมือนกัน หลังจากทำ refeed ตามที่หมอหนึ่งแนะนำสัดส่วนลดน้ำหนักลดจากที่น้ำหนักเคยนิ่งมาสักพัก ขอบคุณหมอหนึ่งมากค่ะ ผมจะมีเทคนิคของผมที่เรียกว่าการทำ refeed นะครับ refeed ของคนอื่นไม่รู้เป็นยังไง แต่ refeed ของผมเนี่ยทำแล้วผอมลงทุกคน ถ้าคุณทำถูกวิธีอ่าแต่บางคนเนี่ยต้องดูก่อนนะว่าน้ำหนักนิ่งเกิดจากสาเหตุอะไรนะพอดีคนเนี่ยเขาน้ำหนักนิ่งจากการที่ลดน้ำหนักมาสักพักหนึ่งแล้วล่ะแล้วระบบเผาผลาญมันเริ่มลดลงนะครับผมก็สอนวิธีการกระตุ้นระบบเผาผลาญไปให้หลายคนถามว่าอายุเยอะลดได้ไหมคะคุณหมอคนนี้อายุหกสิบปีแล้วอ่ะยังลดได้เลยนะครับลดไปทั้งหมดสิบหกกิโลผลเลือดดีทุกตัวแถมหุ่นสวยขึ้นสามารถนำเสื้อสมัยตัวเดิมที่ใส่มาได้มาใส่ได้แข็งแรงสุขภาพดีมากเวลาคนเราอายุเยอะขึ้นเราก็คาดหวังแค่ว่าอะไรเราขอสุขภาพดีมีชีวิตอยู่โดยที่ไม่ต้องไปโรงพยาบาลบ่อยๆถูกไหมสูตรนี้สุดๆไปเลยสมกับคำว่าลดน้ำหนักครั้งสุดท้ายจริงๆมีความสุขดีกับวัยหกสิบปีนะครับนะอย่างคนนี้เพิ่งเข้ากลุ่มเรียนไปเมื่อประมาณสัปดาห์ที่แล้วนะครับถ้าคุณทำถูกวิธีจริงๆแป๊บเดียวแล้วลงละสองโลเห็นไหมน้ำหนักหน้าท้องเป็นไงหน้าท้องยุบลงมากรู้สึกสบายตัวไม่อึดอัดไม่ทานจุกจิกแล้วเพราะว่ากินโปรตีนถูกหลักนะครับรู้สึกสุขภาพดีขึ้นโดยที่ไม่รู้สึกว่าตัวเองถูกบังคับให้ทำที่ผ่านมาคุณต้องบังคับตัวเองให้ทำมากๆเพราะอะไรเพราะมันผิดวิธีพอผิดวิธีมันก็เหมือนต้องฝืนแต่ถ้าคุณทำถูกวิธีร่างกายคุณจะไม่ต่อต้านคุณเลยนะโอเคไหมนะครับเนาะคุณหมออธิบายเข้าใจง่ายไม่เยินเยอะทำให้ไม่น่าเบื่อเวลาเรียนนะครับแล้วก็ใครที่เข้ากลุ่มตอนนี้สามารถอัปเกรดเป็นกลุ่มคอร์สเรียนลดน้ำหนักตลอดชีพได้ด้วยนะคุณสามารถเข้าเรียนตอนไหนก็ได้นะครับตอนที่คุณสะดวกนะแล้วก็เรียนจากที่ไหนบนโลกนี้ก็ได้เพราะหมอหนึ่งมีนักเรียนที่เป็นคนไทยอยู่ทั่วทุกมุมโลกเลยนะครับเนาะสามารถนำข้อแนะนำไปใช้ในชีวิตจริงได้ไม่โหดจนเกินไปนะครับดีที่สุดในจุดที่เลือกได้เป็นอย่างนี้จริงๆอ่านะครับส่วนอีกคนหนึ่งคนนี้เป็นคนที่ผมประทับใจมากผมมักจะเอามาพูดบ่อยๆเลยนะเพราะท่านเนี้ยเขาสมัครลงเรียนคอร์สไปเมื่อประมาณพฤษภาคมที่ผ่านมาลดจากห้าสิบหกเหลือสี่สิบแปดเพราะนั้นสูตรผมไม่ใช่ว่าคนน้ำหนักเยอะลดได้อย่างเดียวนะคนน้ำหนักไม่เยอะก็ลดได้นะพอใจและดีใจมากนะครับแต่ที่สำคัญคืออะไรเขาเอาไปสอนให้คุณพ่ออายุแปดสิบหกปีน้ำหนักท่านลดลงเหลือ หกสิบเจ็ดจากเจ็ดสิบสามคุณพ่อมีความสุขมากไปออกกำลังกายกับเพื่อนๆมีแต่คนทักว่าผอมหุ่นดีพุงหายไปเยอะหน้าตาสดใสเลยเพราะนั้นใครที่ตัวเองเป็นหัวหน้าครอบครัวสุขภาพของคุณเนี่ยสำคัญกับคนในครอบครัวของคุณเสมอคุณต้องสุขภาพดีก่อนพอคุณสุขภาพดีคุณจะได้สองเด้งคืออะไรลูกของคุณก็จะสุขภาพดีไปด้วยเพราะเขาเห็นว่าพ่อกับแม่เขาสุขภาพดีคุณพ่อคุณแม่ของคุณที่เคยคิดว่าการดูแลตัวเองตอนอายุที่เยอะแล้วเนี่ยเป็นเรื่องยากเขาก็จะรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่น่าจะทำได้แบบนี้แหละเห็นภาพเนาะนะครับนะก็อยากแชร์ประสบการณ์และขอบคุณหมอหนึ่งกับคอร์สเรียนดีๆค่ะอ่าเห็นนะนะครับหลายคนเนี่ยน่าจะเคยใช้เงินกับการลดน้ำหนักมาเยอะนะไม่ว่าจะเป็นยาลดน้ำหนักเอยอาหารเสริมลดน้ำหนักเอยคอร์สโปรตีนเขย่าเอยบางคนเนี่ยสมัครฟิตเนสเทรนเนอร์แต่ลดไปหนึ่งเดือนแล้วไม่ลงเพราะไม่เข้าใจเรื่องสารอาหารบางคนอาจจะเคยเรียนคอร์สลดน้ำหนักกับที่อื่นมาหมอหนึ่งไม่รู้นะหมอหนึ่งคิดว่าคุณน่าจะเคยใช้เงินเกี่ยวกับการลดน้ำหนักมาเยอะแหละแต่คำว่าลดน้ำหนักครั้งสุดท้ายในชีวิตเนี่ยมันไม่ได้มาง่ายๆนะครับมันเกิดจากการที่ผมช่วยนักเรียนมาเยอะมากๆแล้วและนักเรียนทุกคนเขาเห็นตรงกันว่ามันคือการลดน้ำหนักครั้งสุดท้ายในชีวิตจริงๆถ้าคุณฟังแล้วคุณเริ่มรู้สึกว่าคุณมีความหวังในการลดน้ำหนักอย่าปล่อยให้จบคลิปนี้ไปแล้วก็รู้สึกว่าเออหมอหนึ่งพูดดีจังเลยแต่พรุ่งนี้คุณใช้ชีวิตเหมือนเดิมอ่ะการที่ผมพูดมาประมาณสามสิบกว่านาทีมันจะไม่มีประโยชน์เลยนะเพราะอะไรเพราะผมทำให้คุณลงมือทำไม่ได้ นะครับเพราะนั้นอยากให้ความเหนื่อยของผมมีประโยชน์พรุ่งนี้คุณไปลงมือทำไม่ว่าคุณจะอยู่ในกลุ่มเรียนลดน้ำหนักของผมหรือไม่อยู่ก็ตามนะแต่ขอให้เอาความรู้ของผมแม้สักอย่างหนึ่งก็ได้เอาไปลงมือทำนะครับแต่สำหรับใครที่อยากลุยไปด้วยกันกับผมและเพื่อนๆในกลุ่มเรียนนะครับก็การสมัครเข้ากลุ่มเรียนจะมีค่าธรรมเนียมนะครับนะอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อย บาทแต่ถ้าคุณฟังมาถึงคลิปนี้ปลายคลิปนี้นะคุณจะได้ส่วนลดพิเศษนะครับสามารถสมัครได้นะครับในราคาเพียงแค่ สามพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับหลายคนนะ สามพันเก้าร้อย แต่ก่อนนะซื้อเวย์โปรตีนสองกระปุกก็หมดแล้วไม่ผอมด้วยเพราะอะไรไม่มีความรู้ในการกินสิ่งที่คุณขาดจริงๆไม่ใช่วินัยนะไม่ใช่อุปกรณ์อะไรที่มันเลิศเลอ perfect นะแต่มันคือความรู้ต่างหากเพราะฉะนั้น สามพันเก้าร้อย บาทตรงนี้เป็นการลงทุนกับความรู้ที่คุ้มค่ากับการลดน้ำหนักครั้งสุดท้ายในชีวิตของคุณมากๆแน่นอนนะครับเนาะซึ่งอย่างที่บอกนะเราเรียนกันใน Facebook กลุ่มปิดเข้าเรียนตอนไหนก็ได้และใครที่สมัครตอนนี้จะได้สิทธิ์อัปเกรดเป็นคอร์สตลอดชีพเวลาหมอหนึ่งอัปเดตอะไรใหม่ๆในกลุ่มเรียนคุณก็จะได้เรียนไปด้วยแบบฟรีเลยนะครับเนาะแล้วก็สามารถปรึกษาหมอหนึ่งได้นะครับที่ท้ายบททุกบทเลยเนาะหมอหนึ่งก็จะช่วยจนกว่าคุณจะได้น้ำหนักที่คุณพอใจนะครับนะแล้วก็สุขภาพดีด้วยแล้วก็ใครที่เข้าไปตอนนี้มันจะมีบทเรียนเสริมด้วยนะเป็นบทเรียนเกี่ยวกับเรื่องของผลเลือดนะครับนอกจากที่คุณจะผอมแล้วหมอหนึ่งอยากให้คุณสุขภาพดีด้วยคุณก็สามารถเอาผลเลือดนะครับมาปรึกษาหมอหนึ่งได้หลังจากที่ลดน้ำหนักไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นใครที่ไม่อยากพลาดโปรโมชั่นนี้นะเมื่อไหร่ก็ตามที่โปรโมชั่นนี้หมดหมอหนึ่งจะลบนะครับคลิปออกจากทุกช่องทางนะนะครับแล้วก็จะกลับไปเป็นโปรโมชั่นที่ไม่ใช่โปรโมชั่นนี้แล้วนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่คลิปตรงนี้หายไปก็ถือว่าคุณจะไม่ได้สามารถสมัครในราคานี้ได้แล้วนะก็สำหรับใครนะครับที่มีความหวังแล้วนะครับอยากจะไปลุยนะครับก็สามารถโอนค่าสมัครนะครับในราคาเพียงแค่ สามพันเก้าร้อย บาทนะที่เลขบัญชีนี้นะครับแล้วก็ทักไปที่ ไลน์ at healthy hero นะครับก็จะมีทีมงานที่น่ารักน่ารักคอยอำนวยความสะดวกพาเข้ากลุ่มนะครับแล้วพบกันในกลุ่มเรียนนะครับชมคลิปหมอหนึ่งจบแล้วนะครับอย่าลืมกดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากหมอหนึ่งนะครับส่วนคลิปอื่นๆที่น่าสนใจกดดูจากทางซ้ายมือได้เลยครับส่วนใครที่อยากลดน้ำหนักครั้งสุดท้ายในชีวิตในกลุ่มเรียนกับหมอหนึ่งนะครับกดดูรายละเอียดจากทางขวามือหรือดูรายละเอียดจากลิงก์ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับแล้วพบกันในกลุ่มเรียนนะครับ